โจทย์ที่ใช้ในการประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ข้อ 3 เพื่อนร่วมชั้นของแก้วตาจำนวน 28 คน นั่งล้อมโต๊ะกลมเป็นกลุ่มๆเพื่อเล่นเกม ถ้า 1 กลุ่มมี 4 คน จงหาว่าต้องใช้โต๊ะกลมทั้งหมดกี่ตัว จากโจทย์ข้อ 3 นะคะ จะเห็นว่าเพื่อนร่วมชั้นของแก้วตาเนี่ยมีทั้งหมด 28 คนนะคะ 28 คน นั่งล้อมโต๊ะกลมเป็นกลุ่มๆเพื่อเล่นเกม ถ้า 1 กลุ่มมี 4 คน แปลว่ามีโต๊ะ 1 โต๊ะเนี่ยเพื่อนร่วมชั้นของแก้วตาก็นั่ง 4 คนนะคะ 1 2 3 4 นะคะ 1 โต๊ะมี 4 คน ถ้าทั้งหมด 28 คน เราก็เอา 4 มาหาร ก็ได้เท่ากับ 4 ไปหาร 28 เท่ากับ 7 คำตอบคือ 7 ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ 7 ค่ะ